สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะสำหรับชาวราศีกันย์เดือนนี้ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ต่อท้ายในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ตุ๊กขอเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ขอดูคนโสดก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ ขอดูคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดไพ่ใบแรกเป็น King of Swords ค่ะ King of Wands ห้าไม้เท้า สี่ไม้เท้า คนโสดนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ดูแล้วงานจะยุ่งเป็นพิเศษนะคะ ยุ่งจนไม่อยากจะสนใจอะไรเลยในเรื่องราวของความรักนะคะ เดือนนี้ตุ๊กคิดว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ หมายถึงการทำอะไรให้ชีวิตเรามั่นคงอะ่ะ บางคนอาจจะหมายถึงได้งานใหม่ บางคนได้ตำแหน่งใหม่ๆ หรือบางคนได้อะไรที่มันใหม่ๆทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราพร้อมที่จะก้าวหน้าหรือมีอนาคต อาจจะหมายถึงการเก็บเงินหรือการได้รับเงินก้อนโตมาเพื่อ เพื่อสร้างชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วตุ๊กคิดคิดว่ามันมีแต่เรื่องงานนะคะ อย่างนั้นขอดูแนวโน้มในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่มี The Tower ค่ะ หนึ่งไม้เท้า The High Priestess ก็มีสามถ้วย เอ่อเขาเรียกว่าบางคนเนี่ย คนรักเก่าเนี่ยทำให้เรารู้สึกไม่ได้อยากจะมีใครแล้วอะมีความรู้สึกกลัวเจอรักเดิมๆ กลัวอะไรเดิมๆ อะไรแบบนี้นะคะ ไพ่เป็น The Tower หมายถึงการเคยผิดหวังในเรื่องความรักครั้งเก่าแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ ตอนนี้ เราแค่มีเพื่อนเราก็โอเคแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีใคร เอ่อสำหรับชาวราศีกันย์คุณค่อนข้างที่ไม่อยากพึ่งพาในเรื่องของความรักนะคะ The Lover ค่ะ มีชาวราศีเมถุน สิบไม้เท้า แปดไม้เท้า แล้วก็มีสามเหรียญ มีคนเข้ามาพูดคุยบ้างจากการแนะนำให้รู้จักนะคะ อาจจะหมายถึงเพื่อนเราแนะนำเพื่อนให้รู้จัก หรือใครก็ตามที่แนะนำคนให้คุณรู้จักว่า เอ้ย คุณก็โสดนะ เขาก็โสดนะ มาคุยกันไหม แต่ก็เป็นเพียงการพูดคุยอย่างเดียว ไม่ได้เป็นการที่จะแบบว่าคุยไปในทิศทางไหนนะคะ เหมือนกับ อ้าว โอเค เขาให้คุยก็คุยได้ ถูกคอก็คุย ไม่ถูกคอก็ เออ ห่างๆหายๆไปแบบ พอมีมารยาทนะคะ บทสรุปค่ะ ไพ่มี The Chariot มีหนึ่งเหรียญ มีห้าดาบ แล้วก็มี Queen of Pentacles ตัวคุณเองนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะค่อนข้างไล่ล่าในสิ่งที่คุณต้องการมากกว่า เช่น เงิน งานนะคะ เป็นหลักในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ ตุ๊กคิดว่าคุณยังไม่ต้องการสักเท่าไหร่ ความรักเดี๋ยวมันก็มาเอง ตอนนี้อะไรที่เข้ามาแล้วมันเป็นโอกาสสำหรับเรา ฉันคว้าตรงนี้เอาไว้ดีกว่านะคะ ไพ่ของคุณหมายถึงในบางครั้งคุณไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยนะ บางคนหมายถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัว ทำแต่งานหน้าไม่แต่งหน้าไม่อาบหรืออะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่มีสี่ดาบ อืม มีแต่เรื่องงานใช่ไหม จริงๆด้วย มีแต่เรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ การมุ่งหวังไปในสิ่งที่สำเร็จ ไพ่บอกว่ามาถูกทางแล้วนะ แต่ในบางครั้งหมายถึงไม่จำเป็นที่เราจะต้องเก็บตัว เราสามารถออกมาภายนอก ยังไปเที่ยวยังอะไรได้ปกติ ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้ปกตินะ บางคนเนี่ยคุณทำงานคือบ้างาน บ้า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 ไปเลย แล้วคิดว่าตัวเองอะ happy กับการทำงานด้วย แต่ว่าตอนนี้คุณยังมองว่าคุณ happy ค่ะ แต่ในอนาคตงานจะทำให้คุณเสียหลายๆอย่างไป เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์นะคะ เดือนนี้ต้องทำอะไรให้มัน balance หน่อยอะค่ะ คืองานมาแล้วเงินมาแล้วอะคว้าเอาไว้ได้ แต่ว่าก็ต้องมีเวลา relax ให้กับตัวเองบ้างนะคะ วันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สำหรับคนความไม่สัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันหมายถึงว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณมันคุณอาจจะรู้สึกว่ามี passion กับคนคนนี้มากๆ แต่ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกไม่มั่นใจว่าการที่เรายังจมปักกับคนคนนี้มันจะยังมีความสุขอยู่หรือเปล่า ไพ่ของคุณเริ่มที่จะคิดในเรื่องของการเดินออกมานะคะ ว่าเดินออกมามันอาจจะมีความสุขมากกว่า เราอาจจะไม่ทุกข์ไม่ต้องกังวล แต่ถามว่าตอนนี้คุณอึดอัดหรือกังวลใจมากไหมก็ไม่นะคะ คือตุ๊กคิดว่าตัวคุณค่อยๆผ่อนคลายในเรื่องของความสัมพันธ์จากเดือนก่อนๆหน้านี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ว่าเฮ้ย คิดว่ามันถึงจุดสำคัญที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำยังไงดีต่อไปนะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ อืม คือ พอถึงเวลาที่คุณคิดว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์กับใครบางคนหรือเดินออกมา มันกลายเป็นว่าคนคนนี้อยากให้คุณเข้าใจและอยากให้คุณปล่อยวางในเรื่องที่คุณกำลังคิดไม่ดีอยู่นะคะ ตัวเขายังรู้สึกชอบคุณอยู่ แต่แค่ตัวเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มัน เขาเรียกว่า อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวนะคะ หรือเป็นความคิดส่วนตัวในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ มันเลยดูเหมือนมีกำแพงหรือช้าหรือดูดูเหมือนก็เป็นคนเรื่องเยอะในความสัมพันธ์นะคะ แต่ไพ่เขากับไพ่คุณเนี่ย ตุ๊กคิดว่าพลังงานหลักน่าจะเป็นตัวเขาที่เหมือนพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ย คุณทำใจกับเขานิดนึงสิ เออใช้เวลากับเขาให้เวลาเขาอีกหน่อยนะคะ ขอดูตัวคุณค่ะ ไพ่ตัวคุณมี The Star นะคะ มีสี่ถ้วย สามดาบ คุณเป็น เออมันก็น่าอยู่หรอก บางคนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเราแตกต่างกันเหลือเกินเราก็มองไม่ค่อยเห็น รู้สึก เอ่อ คิดได้แต่เรื่องของ ความขัดแย้งหรือความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีต่อกันมากกว่าที่จะเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน มีความระแวงว่าจริงๆแล้วตัวเขา ยังลืมคนเก่าไม่ได้หรือเปล่า หรือตัวเขาเองยัง เอ่อ ไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่า อันเนี้ยคุณเป็นความรู้สึกของคุณ คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นที่สนใจของเขาเท่าที่ควรนะคะ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้น จนทำให้เขาแบบอยากคบกับเราอะค่ะ เออ ความคิดของคุณนะ ขอดูตัวเขาค่ะ ไพ่ตัวเขาเป็นเก้าเหรียญ Queen of Cups แปดถ้วย The Hermit คือจริงๆตุ๊กว่าคนคนนี้เหมาะกับการที่จะอยู่คนเดียวก่อน ตัวเขาเองอะค่ะ ต่อให้มีใครมากมายอยู่รอบกาย แต่เขาจะรู้สึกเหมือนเขาอยู่คนเดียวแล้วเขา เอ่อ เขาเรียกว่ามีความรู้สึกมั่นใจ หรือมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่า คนคนนี้ชอบอยู่ใน safe zone ค่ะ การที่ไม่มีใครเลยในความสัมพันธ์นั่นหมายถึงว่าเขาจะไม่เจ็บปวด บางทีก็อาจจะเคยผ่านอะไรมานะคะ คนคนนี้ตุ๊กคิดว่าไม่ว่าจะคุยกับใครก็ตาม หรือคบกับใครก็ตาม คำพูดของเขามันทำให้คนเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งตัวคุณรู้สึกคาดหวัง ว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่ดี แต่คนคนนี้เหมือนเริ่มจากร้อยแล้วลงไปหาศูนย์นะคะ ตัวเขาเองนะคะ จริงๆตุ๊กคิดว่าเขาอยู่เหมาะอยู่กับคนเดียวมากกว่าค่ะ อืม อ่ะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่บทสรุปเป็นสี่ดาบค่ะ สิบดาบ เจ็ดถ้วย เราคุยกับคนเรื่องเยอะอะ เพราะฉะนั้นอะ เวลาเหมือนกับว่าเวลาเรา คืออย่างเวลาเราเรียนหนังสืออะ เราเรียนวิชานี้ไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือแค่เล่มเดียวแล้วมันจะกระจ่างอะ เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมอะ การอยู่กับคนนี้มันก็เหมือนการเรียนนะคะ คือมันเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นจนเรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการเรียน เราอยากทำงานแล้ว เราอยากจริงจังกับชีวิตแล้วอะค่ะ เอ่อ ในเดือนนี้มันจะยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณออกยังออกจากจากความรู้สึกกับคนคนนี้ไม่ได้ ยังรู้สึกยังคาดหวังอะไรบางอย่างกับเขาอยู่ แต่พอเอาเข้าจริงๆคุณก็เบื่อกับความรู้สึกแบบนี้พอสมควร ตัวเขาเองก็เอาแน่เอานอนกับเราไม่ค่อยได้ แค่เหมือนให้ความหวังเราไปวันๆนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำเป็น King of Pentacles ค่ะ สี่ไม้เท้า ตุ๊กคิดว่าเขาแฮปปี้นะที่อยู่กับคุณ แต่ไพ่หมายถึงว่าเขาโอเคที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เขาไม่ได้อยากจะให้สถานะอะไรกับเราอะค่ะ ไพ่บอกว่าตัวคุณน่ะยิ่งอยู่ไปอะคุณก็ไม่แฮปปี้หรอก คุณจะค้นพบว่าคนที่แฮปปี้และมีความที่สุขที่สุดน่าจะเป็นตัวเขากับการที่เราทำอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้เชื่อความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามที่จะทำอะไรให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เรารู้สึกไม่โอเคกับมันบ้าง หรือบอกเขาไปตรงๆเลยเพื่อที่ตัวเขาเองและตัวเราจะได้ตัดสินใจอะค่ะ อย่าปล่อยให้มันคาราคาซัง ไพ่บอกว่าอย่าปล่อยให้คาราคาซังนะ เพราะว่าใครบางคนแฮปปี้กับความสัมพันธ์ณตรงนี้แล้ว ซึ่งคนนั้นไม่ใช่คุณไง เป็นเขา เพราะถ้าเกิดมันเป็นเขาเนี่ย คุณยังรู้สึกไม่ได้แฮปปี้กับตรงนี้ เมื่อไหร่ล่ะ คุณจะรู้สึกแฮปปี้เนี่ยเมื่อเขาบอกเอ้ยเขาพอแล้วนะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีความสุขก็คือเราค่ะต่อกันที่คนมีคู่นะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานะที่เหมือนตัวคุณเองอยากจะเลือกที่จะอยู่ใน safe zone หรือเราเชื่ออะไรแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราก็จะเชื่อในสิ่งเหล่านั้นนะคะ ไพ่มี The Devil ค่ะ มีชาวราศีมังกร มี Hanged Man คุณเหมือนคนที่จริงๆภายนอกเหมือนจะปล่อยวางได้ แต่จริงๆปล่อยวางไม่ได้หรอก เรื่องอะไรก็ตามที่ไม่ดีในความสัมพันธ์คุณเก็บมันเอาไว้รอที่จะระเบิดตลอดเวลา แต่แค่ณตอนนี้คุณจะไม่ใส่ใจกับอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เขาเรียกว่าจะแคร์ความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ แนวโน้มของคุณเนี่ยไพ่เป็นแปดดาบค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ ตัวคุณเองเหมือนคนที่ เรารู้ว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์เรามันไม่ดี แต่คุณพยายามให้คนภายนอกหรือพยายามบอกกับตัวเองว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรนะคะ ไพ่เป็นสิบดาบคือคนที่ไม่แก้ไข แต่ว่าเราอยู่กับตรงนี้แล้วรอให้มันผ่านไป บางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่งงานแล้วเราต้องประคับประคอง มันก็เลยเหมือนกับว่าเราต้องพยายามในเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องพยายาม ปฏิเสธ มันออกไปอ่ะ ให้มันออกไปจากหัวเราก่อนเพื่อเราที่จะได้อยู่ได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยตุ๊กมองว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนกับแฟนของคุณเนี่ย ตัวแฟนของคุณก็ค่อนข้างที่จะรู้แหละว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่ว่าคุณแค่ไม่พูดออกมา ตัวเขาเองก็รู้สึกอึดอัดนะคะ แบบว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมีปัญหา ขอดูตัวคุณ ตัวคุณ อืม ตัวคุณเนี่ยเป็นประเภทที่ฉันจะพยายามไม่ทุกข์ แต่พอถ้าได้ทุกข์แล้วนี่คือหลุดโลกไปเลยนะ คือ ตอนนี้พยายามที่จะทำใจให้ได้ก่อน เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรอก แต่ว่าเราพยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่กับความทรงจำที่ดีๆ อยู่กับความรู้สึกที่ดีๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่ ไม่ฟุ้งซ่านหรือไม่เสียอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไพ่ของคุณเป็นคนที่พยายามหนีออกจากปัญหาค่ะ หนีออกจากปัญหาโดยการที่ไม่แก้ไขนะคะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ ไพ่ตัวเขาเป็น The World ค่ะ เป็นหกไม้เท้า เป็นหนึ่ง เหรียญ คนนี้ตัวเขาเองก็พยายามที่จะยั่วโมโหในหลายๆครั้งเหมือนกันนะ แต่ว่าการยั่วโมโหนี้มันเหมือนเป็นการยั่วโมโหที่มันทำอะไรคุณไม่ได้ ไพ่ของคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งมากขึ้นจนเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยอะ แต่ว่าตุ๊กจะบอกเลยว่าตัวเขาคิดนะคะว่าการที่เป็นแบบนี้มันก็ส่งผลดีกับตัวเขาเหมือนกัน แต่ว่าคนคนนี้ตุ๊กคิดว่าเขาจะ หันมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะ หันมากังวลกับตัวคุณมากขึ้น หรือหันมาแบบดูแลคุณมากขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่เป็น Queen of Pentacles เป็นห้าดาบ เป็น The Lover มีชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ตุ๊กคิดว่าบางทีแล้วการที่เราเงียบๆนิ่งๆ มันทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยมันสามารถที่จะไปต่อได้แม้มันจะขลุกขลัก แต่ว่ามันไปต่อในแบบที่ว่ามันไม่รู้ว่ายังมีความรักอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่า ไพ่ของคุณเดือนนี้เป็นประมาณนั้น หมายถึงว่าการที่จะประชักประคับประคองความสัมพันธ์โดยที่ไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เป็นเรื่องของการถูกความถูกต้องหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ขอดูคำแนะนำค่ะ ไพ่คำแนะนำเป็น Page of Swords มี King of Pentacles มีสี่ไม้เท้า มันมีคนทุกข์ มันก็มีคนสุขอะค่ะ บางคนเราบางทีเราไพ่บอกว่าตัวคุณเองอะเลือกที่จะอยู่เพราะคุณรู้สึกรัก แต่ตัวเขาเองเลือกที่จะอยู่เพราะเขารู้สึกว่าเขาอะรู้สึกรู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ คือคุณอาจจะมองว่า เอ่อ ตัวคุณอะเขามีความสุขคุณก็มีความสุข แต่เขามองว่าอะไรใดๆก็ตามต้องเป็นเขาที่มีความสุขสิ คุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ย อันนี้เรื่องของคุณ แต่ถ้าเขามีความสุขคือดี ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ ไพ่บอกว่ามันก็โอเคต่อเขาแล้วก็โอเคต่อคุณ แต่ว่ามันก็ต้องมีสักวันแหละที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับมารักตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นเริ่มที่จะดูแลตัวเองรักตัวเองหรือแคร์ความรู้สึกตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าไหมนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของคนมีคู่ค่ะ ต่อกันที่ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ในเรื่องของการงานไพ่เป็น Knight of Wands ค่ะ เป็นห้าเหรียญ เก้าเหรียญอ่ะคนที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ ไพ่หมายถึงควักเนื้อใช้เงินเก่าๆขึ้นมาก่อน ยังมองหาไม่เจอในงานที่จะเข้ามาหรือโชคในเรื่องของการทำงาน ส่วนใครที่ตอนนี้มีงานประจำอยู่หรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือใดๆก็ตาม พยายามมองหาลู่ทางหรืออะไรให้ตัวเองเนี่ย แรกๆเหมือนมันจะดีอะค่ะ แต่พอพอเรามานั่งคิดอีกทีแล้วอะมันก็ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่สวยงามหรืออะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะคะไพ่บอกว่าอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอาจจะดีกว่านะคะ แต่ว่าคนที่ยังไม่มีงานเนี่ยก็สามารถที่จะหาต่อไปได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอสักนิดค่ะ ช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นช่วงดวงที่ดีของคุณสักเท่าไหร่ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ การเงินเป็นแปดดาบ มี Temperance มีเก้าเหรียญ เอ่อ มี Justice สำหรับชาวราศีกันย์มีคนมายืมเงินคุณแน่นอน แต่ว่าตุ๊กบอกเลยว่าคนที่มายืมเงินน่ะ ตุ๊กพูดตรงๆนะว่าเขาว่าคืน แต่ว่าคุณน่ะจะรู้สึกชั่งใจว่าจะให้หรือไม่ให้ดี คนที่มายืมเงินคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีราศีที่ดีอ่ะ คือไม่น่าจะเป็นคนมายืมเงินเราอ่ะ แต่ไพ่เหมือนเรารู้สึกถูกบังคับสักนิดนึง แบบว่าเฮ้ยต้องให้เขานะ เขาก็คืนแน่นอนเหมือนร้องขออ้อนวอนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไพ่คุณเป็น Temperance หมายถึงคุณอาจจะต้องมีการที่จะ ได้รับเราก็เสียออกไป คือบางทีอาจจะหมายถึงคุณอ่ะได้เงินมาจากการทำงานหรืออะไรก็ตามที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะ แล้วคนคนนี้เขารู้ก็เลยอยากจะมาขอยืมเงินที่คุณได้มา คือเขาเรียกว่าได้มายังไม่ทันใช้อ่ะก็ต้องออกไปนะคะ ภาพรวมล่ะ ภาพรวมของชาวราศีกันย์นะคะ ภาพรวมของชาวราศีกันย์ อืม ภาพรวมของชาวราศีกันย์ที่เห็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะได้เงินอะไรบางอย่าง มันคงไม่ใช่ฟุกๆหรอก แต่มาจากความพยายามของเราเนี่ยแหละ คือบางคนแล้วคุณอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องใช้เงิน เอ่อ ในการดำรงชีวิต เพราะว่าบางคนอาจจะตกงานหรืออะไรก็ตาม แต่คุณอาจจะอยากจะอาจจะได้เงินจากครอบครัวเป็นเงินช่วย แต่พอได้มาแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้มันเหมือนกับมีคนอยากจะมาได้เงินของเราอะเอาไป แต่ว่าก็คืนนะ เออ ถามว่าให้ได้ไหม ให้ได้ แต่ว่าให้เนี่ยต้องให้ในแบบที่เราพอใช้นะ ไม่ใช่ให้แล้วแล้วแบบว่า เอ้ย เราไม่รู้ว่าเราจะมีพอไหม หรือต้องไปเดือดร้อนคนอื่นนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ต้อง ต้องพยายามใจเย็นให้มากๆนะคะ เออ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆอ่ะจะพุ่งเข้ามาหาคุณเอง ถ้าในวันที่คุณมีสตินะคะ อ่ะ เอ่อ สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าคุณเป็นคนที่ณตอนนี้ถ้ายังไม่ได้งานเนี่ย หมายถึงว่าหลายๆที่ที่ไปสมัครเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะถูกตาต้องใจคุณ แต่ว่าอาจจะได้งานในเดือนถัดไปหรืออีกสองเดือนถัดไปอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึงค่ะ แต่ยังโชคดีที่ว่าในเรื่องของการเงินน่ะมันเหมือนจะหมดจะหมด แต่ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของชาวราศีกันย์